ครับเจอกับคุณดามเจ้าของรถRevo ครับตัวนี้ตัวยกสูงเลยตัวยกสูง4ประตูหนักหน่วงเครื่อง 2.4 ลงแม็ก TE 37ก้านโค้งมากับคุณหมิวมาไกลจากเพชรบูรณ์เลยนะมาไกลจากเพชรบูรณ์เลยอยากมาหาสนามช่างแบงค์นะจัดให้ครับกล่องปลั๊กตรงรุ่นครับพิเศษครับคันนี้ฮะปลั๊กตรงรุ่นไม่ตัดต่อสายไฟพร้อม safe scan กล่อง คันเร่งไฟฟ้า next เพิ่มเข้าด้วยโอ้โหชุดใหญ่จาก ECU Shop ครบชุดเลย ECU Shop ครบชุดเลยเดี๋ยวมาดูกันครับ อ่ะมาดูข้างในครับตัวนี้พิเศษครับปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับสั่งพิเศษโรงงานเฉพาะ Revo เลยแล้วก็คันเร่งไฟฟ้า Next ตรงรุ่นเลยเหมือนกันเลยรถไม่ช้ำครับชุดใหญ่ ECU Shop ครับสวัสดีครับคุณดาม
ดีครับผม
สนุกไหม
สนุกครับพี่ <laughs> ครับ
มาไกลเลย จูนผ่านมือถือได้จริงนะ
ได้ครับผม
อ่ะลองจูนให้ผมดูหน่อย นี่ครับ ใช้มือถือฮะ ปึ๊บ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 นี่เรียบร้อยแล้วฮะนี่ครับโทรศัพท์ จอชัดแจ๋วเลยนะครับด้านบนมีวัด boost ของ R4 ตัวใหม่แล้วก็ไฟ LED ทำให้ใหม่หมดเลยแล้วก็ safe scan ขาไทเทนะฮะเห็นไหมฮะ safe scan ขาไทเทนะครับตรงรุ่นเลยไม่ต้องตัดต่อสายไฟอ่ะสตาร์ทรถครับ โอ้ โหดไหม ชุดใหญ่ ECU Shop ครับ เดินหอบได้ครับ ตัวยกสูงครับ โอ้โห แนวโรตารี่ ปิดเปิดได้นะฮะเข้าด่านก็ปิดได้นะครับ ปิดแล้วก็จะไม่มีควันนะฮะเดี๋ยวลองเบิ้ลตัดกันดูก่อนนะครับคุณดาเบิ้ล โอเคนะครับตัดดังดีตัดดังดีเดี๋ยวลองวิ่งกันดูครับเบรกมือลง ใส่เกียร์หนึ่งพร้อมแล้วไป โอ้โห เนี่ยฮะ FC จากเพชรบูรณ์ครับ สุดติ่งครับขอบคุณคุณมิว คุณหมิวด้วยนะฮะนั่งเป็นเพื่อนกันมาไกลๆเลยนะบอกว่า แกนี่มาไกลนะมาหา <laughs> ช่างแบงค์ที่ปราจีนบุรีเลยจัดให้ครับสนามช่างแบงค์วันนี้ฟ้าครึ้มๆหน่อยนะครับก็สวยเลยยกสูงหายอืดเลยนะไม่ชอบควันเยอะควันประมาณเนี่ยครับ 20-40 เนี่ยกำลังดี ขอบคุณเลยครับมากันไกลๆครับชุดนี้จบอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 20,000 ครับ 19,000 มีทอนฮะ ชุดใหญ่เลยครับ safe scan นะแล้วก็ Ultra Boost AI แล้วก็กล่อง Next คันเร่งไฟฟ้าเดินหอบได้ครับ ขอบคุณครับมากันไกลๆฮะ นี่ โอเคครับไว้เจอกันครับ